ยิง เฮ้ย spy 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 ไหนวะ อย่าโอ้มันจะย่าใส่กูมันจะย่าใส่กู มาเด้พ่อหนุ่มวิศวะ ไปไหนแล้วเฮ้ยนี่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  ไปไหนไปไหนวะไปไหนวะไปไหนไปไหน สวัสดีครับทุกคนอยู่ผมใส่ใจนะครับเราอยู่กันในเกมสีทั่วไป2เหมือนเดิม วันนี้ผมก็จะมาเล่นตามคอมเมนต์เหมือนเดิมนะครับผมสไนเปอร์แต่ใช้ได้แค่ปืนรองของมัน <laughs> ห้ามใช้สไนห้ามใช้มีดใช่ไหม ใช้แค่ปืนเนี่ยแม็กซิเนี่ยโอเคเราไปดูกันเลยดีกว่าไป let's go เฮ้ยอะไรกันเด้ง มาแล้ว <laughs> ไปเพื่อนเราต้องไปยึดให้ได้ เฮ้ยนี่นี่นี่ โอ้โหกว่าจะตาย สวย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  ไม่ใช่ spy น้อง <laughs> เฮ้ยเราต้องแบบว่าแอบแอบว่ะ เอ้าเฮ้ย นี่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 โซเจอร์ เออ เฮ้ยนี่อะไรเนี่ย โว้ยเฮ้ย เดี๋ยว โอ้โห โอ้โห หมอช่วยด้วยหมอช่วยด้วย มาสิ มาสิไมโลวันตินนี่ตาย medic medic เออ เดี๋ยววะ ไมโล ไม่มองหลังอีกแล้วนะ เฮ้ยมียาปะ โอเคโอเคเอาชนะว่ะชนะว่ะ อุ้ยกูจะตายโอ้ สวย <laughs> ไม่กล้าลงว่ะจะตายดิ <laughs> เฮ้ยมันชื่ออะไรวะตอนเนี้ย มันอ่านคำเหรอ เฮ้ย โอ้ย ยิงยิงก่อนยิงก่อนยิงก่อนโอเคยิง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 โอ้ <laughs> ยิงยิงเว้ย โอ้มันมีหมอ โอ้โหคนเยอะคนเยอะ เยอะจังวะ นี่ตายตัวหนึ่ง ไซมอนเหรอไซมอนเหรอ ไม่ตาย เฮ้ยนี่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  เออ มันมากับหมออะดูดิ สวย มาดิ โอ้โว้โว้ มาดิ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  โอ้มันยิงไม่เข้าต้องฆ่าหมอก่อนเพื่อน ฆ่าหมอก่อน เอ้ยไปไปไปแล้วไปเหรอ อุ้ยกระสุนหมดกระสุนหมดกระสุนหมด ไอ้โอ้โอ้โอ้หลัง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 แหกหลังแหกนี่ตายไปดิเออ เฮ้ย <laughs> เฮ้ยหลังมาเหรอ ไม่มีกระสุนแล้วว่า ยิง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  กระสุนหมดเฮ้ยไม่มีกระสุนวะ <laughs> อันนี้ก็ทำใช้ใช่ป่ะหรือใช้ได้วะน้องบอกว่าใช้ได้ป่าวะ อันนี้มันลองป่าวะ ลองละมั้งอันเนี้ย มาดิลองละมั้งอันเนี้ย <laughs> ตาย อุ้ยไม่ตายวะโอ้โหก็ถึกอ่ะ นี่ตายไปดิ เฮ้ยแน่แน่แน่ อย่ายิงมัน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 โอเคสวย อุ้ยกระสุนหมดกระสุนหมดอีกแล้ว กระสุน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 30 นัดโคตรน้อย <laughs> นี่ไงยิงฟรีสปอร์ตนี่ไง <laughs> เฮ้ยนี่อะไรอ่ะที่ไหนอ่ะ โอ้มีโอ้โหป้อมปืน โอ้โหป้อมปืน <laughs> มียาป่ะเพื่อน นี่ไงตายไปดิ เฮ้ยมึงใครเนี่ย มึงใครเนี่ยฮะ โอ้ไม่พังสักทีโอ้โหแม่งพังโคตรยากเลย โอเคไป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 พวกลูกสมุนไปเลย เฮ้ยชิวว่ะเว้ยเฮ้ยมาแล้ว สวยแว่นเฮ้ยอ้อมหลังว่ะอ้อมหลังดีกว่า นี่ไม่มองหลังอีกแล้วไม่มองหลังอีกแล้ว <laughs> หมอชิวนะหมอ เฮ้ยนี่ spy ป่าวะอุ้ยอุ้ยอุ้ย โอเคใช่จริงๆด้วย อ้อมหลังดีกว่า โอ้โหป้อมปืน <laughs> เอาไงดีวะ เฮ้ย นี่ไง spy เหรอ ไม่เนียนเว้ย โอเคพังแล้ว Engineer อุ้ยหลัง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 เพื่อนหลังหลัง สวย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 โอ้โหป้อมปืน เดี๋ยวเดี๋ยวกระสุนหมดอ่ะ <laughs> เฮ้ยยืนเท่นะเฮ้ย ยืนเท่เหรอยืนเท่เหรอฮะยืนเท่เหรอยืนเท่เหรอ ยืนเท่เหรอยืนเท่เหรอ <laughs> โอ้เออ มันยืนแอคอะมันน่ายิงอะเมื่อกี้มันยืนแบบว่า ยืนน่ายิงมากอะเฮฟวี่อะพี่ขอยิงแล้วกันนะ <laughs> โอ้โหเมื่อไหร่มันจะตายวะ เฮ้ย นี่ตายไปดิ เขียหมอสวย อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย เฮ้ย spy เพื่อน spy spy อย่าโอ้โห อย่า ไปเลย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  เอ้อ อะไรอ่ะย่อทำไม ย่อทำไม <laughs> ไม่ friendly นั้นเว้ย เอาไม่ได้ว่าปืนเพื่อน นี่พังแล้วโอเคสวย โอ้ โอ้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 เออ มันทรมานจริงๆ ฮะอะไรเนี่ยเจอกันอีกแล้วไปไหน โอ้ปืนอะไรวะโคตรแรงเลยว้า ลุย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  สวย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  อย่า โอ้ย เจ๊เฮ้ยไม่มีป้อมปืนไม่มีป้อมปืน เสร็จกูไม่ตายวะ เฮ้ยกูโดนลุมตายกูตายกูตายกูตายหมอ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  สวยหมอสวย เฮ้ยเกือบตายเมื่อกี้ <laughs> ยาโอ้ไม่ตาย สวย เอาไงดีเพื่อน เฮ้ย ไอ้นี่อะ มันบินเก่งจังวะเฮ้ยเฮ้ยนี่นี่นี่สปายไปไหนแล้วไปไหนแล้ว <laughs> โอ้โหโอ้โห บินเก่งเหรอมึงอะฮะ เฮ้ยอะไรวะ เฮ้ยสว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 ย โอ้ยไมโลโอ้โห โอเคสวยหมอมานี่หมอมานี่ กูมาแล้วกูมากับหมอ สวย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  <laughs> ไม่มีกระสุนไม่มีกระสุน นี่ตายไปดิ เอาไปแล้ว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  ยิงหลังฟรี ตาย <laughs> มันไม่มองหลังเลยวะเฮ้ย เฮ้ยมาดิ มาซี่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 มันลงช้าจังวะ <laughs> มันลงช้าจังวะน่ะ เฮ้ยทำไร ไม่ตายโอ้โห สวยเพื่อนร้อยแพ้กูแล้วล่ะ ไปไหนเราโดดน้ำตายเลยเหรอ ขำอะไร <laughs> เมื่อกี้เห็นว่ามันโดดน้ำตายเลยเว้ย โดดน้ำพีชีพ <laughs> ไปเลยไปเลย let's go let's go ไม่มองหลังอะจ๊ะ <laughs> เอ้ยหมอหนี ทำไรอ่ะ ทำไรอ่ะ <laughs> เฮ้ยมีป่ะไม่มีใช่ป่ะโอเค ไปไหน โอ้โหร้อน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 เฮ้ยมาดิเอาเปล่ามาดิ มาดิเอาล่ะเอาล่ะไปไหนไปไหนไปไหนลูก ไม่ตายวะแม่ง เฮ้ยอะไรวะเนี่ยเอ้ย มาดิมึงจะเต่าเหรอ หมอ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  มีหมอมันฮิวหมออูเมอร์ ไม่เห็นนะจ๊ะไม่เห็นเหรอไม่เห็นเหรอ โอ้โห แม่ อะไรเนี่ย ยืนทำอะไรตรงนี้ sniper 3อย่าเฮ้ยมาดิเอาวะล่ะ ลงมาดิ สวยแว่น เดินเข้าไปข้างบนดีกว่าไปมีไหมเนี่ยมีไหมเนี่ย โอ้ไม่มีว่ะ นี่ไงสเกลไปไหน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  โอ้ heavy heavy โอ้โหไม่เอา นี่ไง โอเคเติมเลือด ไมโลมันติน โอ้โห อุ้ยป้อมปืนยิงกูจะตายแล้วเนี่ย เฮ้ยมันสู้กันไม่ได้แล้วอ่ะ ชนะเนี่ยอะไรวะเนี่ย นี่บินนัก บินนักหนา โหโอ้โหดูดิ ติดนู่นเลยอ่ะ มองอะไร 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 มองหน้าไหม <laughs> snipe 3 Engineer 3โอ้ Heavy 1เฮ้ย อุ้ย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 คนแรงคนแรงคนแรง ฟาดอู้จะตายอยู่แล้ว เฮ้ย นี่ไงกูว่าแล้ว <laughs> มาดิ นี่ตายดิเออ ไปเร็ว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  เฮ้ยอะไรเนี่ยมันห้าวจังวะ ยิงระยะไกลไม่โดน โดนแต่เบามากเฮ้ยไอ้นี่ spy นี่ spy นี่ spy เอ้า
Couldn't have done it without you.
ได้2ต่อเลยอะ <laughs> เฮ้ยอะไร อะไรเหรอฮะ มันป้อมปืนว่ะ นี่พังไปดิป้อมปืนมึงอะ โอ้โห เฮ้ยกูเห็น เห็นโว้ย มันเฮ้ยเพื่อนมันยึดอะมันยืนคุมเลยนะ โอ้โห สวยเพื่อนเฮ้ยเพื่อนเราจะแพ้นะเว้ยเพื่อน ป้อมปืนโอ้ยนี่ทำไมเนี่ยไปไว้กลางดิ ยิง เฮ้ย spy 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 เหรอวะ อย่าโอ้มันจะย่าใส่กูมันจะย่าใส่กู มาเด้พ่อหนุ่มวิศวะ ไปไหนแล้วเฮ้ยนี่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  ไปไหนไปไหนวะไปไหนวะไปไหนไปไหนอุ้ยจะตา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 ย เฮ้ยมันอยู่นี่ไอ้ไก่ไอ้นี่แน่เลยกูว่านี่ชัวร์ กูว่ามึงอะชัวร์นี่กูว่าแล้ว <laughs> กูว่าแล้วต้องมันแน่ๆ โอ้ มันกูนี่มันกู ปลอมเป็นกูเหรอ ปลอมเป็นกูเหรอ <laughs> กูก็รู้ดิปลอมเป็นกูอะ โอ้ เฮ้ย ฟาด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 เออ เฮ้ยทำไมท่าเท่จังวะ <laughs> เอาแดงยึดแล้วเพื่อน เอาพังแล้วยาพังแล้วไม่มียาแล้ว โอ้โห โอ้10 วิแพ้แน่เลยว่ะ มาสิ 3 2 1 แพ้แล้ว กูแอบเลย <laughs> เฮ้ยเฮ้ยมันเห็น เราต้องอ้อมเราต้องอ้อมต้องอ้อม นี่ไงหมอ อะไรเหรอ โอ้โห มันก็จะตายอ่ะ สมหน้า <laughs> ไม่มองทางไงมันจะยิงไงเฮ้ยอันนี้ใครอ่ะ เฮ้ยหมอชอบจังเลยหมอเนี่ยชอบจังเลยหมอยืนเดียวเนี่ยเฮ้ยอันนี้ไม่ใช่แล้ว reload reload หมออะไรวะหมอที่ไหนวะ โอเคหมอตายแล้วยิงจะตายแล้ว ยิงในบ้านเลย มันมีหมอโอ้โหหมอเชื่อมกันหมอเชื่อมกัน ต้องฆ่าหมอก่อนนี่ต้องฆ่าหมอก่อน หมอ medic มึงอ่ะกูขอกันนี่ตี medic โอ้โห หมอสองเลยอ่ะ อะไร อะไรอะไรเฮ้ยมันห้าวจังอะมายันนี่เลยเนี่ยอุ้ย นี่ตายไปดิ เฮ้ยมีพวกวะสเกลสเกลสเกลขวาขวา เอาหายไปแล้ว นี่หมอตกตายเลยดู <laughs> เราต้องอ้อมหลังต้องอ้อมหลังอุ้ยมันเห็นมันเห็น มาดิ เอาล่ะเอาล่ะ นี่ฟาดแม่งปิวไปนู่นเลย อุ้ยนิดเดียวเอง นิดเดียวเอง เออสมหน้า <laughs> เฮ้ยมันนำแล้ว เอาปะล่ะ เอาปะล่ะ เอาปะล่ะหมอ medic เฮ้ยกูแพ้หมอได้ไงวะกูแพ้หมอได้ไงวะเนี่ยเฮ้ยเราแพ้หมอเมื่อกี้ กูรับไม่ได้ อุ้ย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  ตายสักทีเออ กูรับไม่ได้กูรับไม่ได้กูรับไม่ได้ <laughs> 4 3 2 1 ชนะแล้วโว้ยนี่หน้าแหก หน้าแหก ไปไหนแล้วหมอนั่นไปไหนวะ มันอาจมาฆ่ากูเหรอกูรับไม่ได้ ไปไหนแล้ว ตัวเดียวเองอะไปไหนวะ มันแอบไหนเนี่ย <laughs> โอเคครับทุกคนขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอคลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กด sub ด้วยครับผม โอเคไปแล้วสวัสดีครับ